หนูอยากทราบว่าทำไมการมีเพศสัมพันธ์ถึงเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดคะ
สำหรับตัวเองดีคิดว่าไงครับ
ก็น่าจะดีค่ะมันเป็นการเสียเหงื่อเยอะมาก
เอาละครับ ผมจะลองตอบดูหน่อยครับจะพยายามตอบให้น้องๆฟังว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับการออกกำลังกายไหมนะครับการมีสัมพันธภาพในการมีความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยตอนจบเมื่อมีความสุขมันก็จะหลั่งสารแห่งความสุขที่เรียกว่าเอนโดรฟินออกมาถูกไหมครับเอนโดรฟินตัวนี้มันหลั่งออกมาแล้วมันจะผ่อนคลายหายเครียดนอนหลับฝันดีจะได้ทำให้เกิดติดอกติดใจกลายเป็นโรคติดเซ็กกันไป นะครับแต่เรามานั่งมองว่าการออกกำลังกายอย่างดีๆเช่นพวกน้องไปออกกำลังกายเนี่ยไปวิ่งหรือไปเล่นกีฬาอะไรต่างๆที่จะนำชื่อเสียงยกน้ำหนักนี่ก็ออกกำลังกายเห็นไหมได้เหรียญทองโอลิมปิกเลยนี่นะครับ เวลาออกกำลังกายที่เราชื่นชอบเราจะมีความสุขเหมือนกันมันจะหลั่งสารเอนโดรฟินตัวเดียวกันออกมานะครับแล้วถ้าเกิดจะเหมือนก็คือตรงนี้แหละว่ามีเพศสัมพันธ์กับออกกำลังกายก็หลั่งเอนโดรฟิน มีประโยชน์อย่างไรสำหรับน้องๆวัยรุ่น ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็คือน้องๆวัยรุ่นแทนที่จะไปมีเซ็กกันมั่วซั่วเสียเวลาอาจจะติดโรคหรือมีลูกใช่ไหมเราออกกำลังกายกันซะเราก็หลั่งสารให้ความสุขเหมือนกันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จบแล้วเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันให้หมดเลยนะครับนี่แหละครับใครที่ออกกำลังกายได้เหงื่อและได้เหงื่อยังไงด้วยออกกำลังกายดีตรงไหนเวลาออกกำลังกายการไหลเวียนโลหิตดีไหมกล้ามเนื้อแข็งแรงกว่าไหมนี่เป็นข้อดีของการออกกำลังกายงั้นถ้าเกิดมามองกันนะครับผมว่าออกกำลังกายดีกว่าเนาะ